ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีตอนเช้าเพิ่งตื่น ไก่เลี้ยงไว้ก็ ยังคงออกหาคู่อยู่นะครับ ยังไม่ได้คู่ ก็ตัวเลี้ยงไม่ได้คู่ก็มาจับไก่หนุ่มนะครับ ไก่หนุ่ม ลูกแม่คู่เกิด ทองดำนะครับ ตัวที่เตะหูนอนคู่ต่อสู้กิ้งนะครับ ตัวนั้นนะครับ เป็นแม่คู่เกิดเขา ก็สรุปผลนะครับ เตะตัวเดียว เตะเขาตัวเดียวนะครับ ประมาณห้านาทีนะครับ เขาจับยอม นี่คือเป็นปัญหานะครับ เกรดไก่ เวลาเอาไก่ไปปั้มไปไอ้นี่นะครับ ถ้าไก่มันต่างชั้นกันมากนะครับ ไอ้ไก่ตัวที่ดีนะครับ เราไปไล่แข็งมันก็จะไม่ได้หน้านะครับ ที่เขาเรียกเรียกว่าไม่ได้หน้านะครับ ไก่อย่างนี้ เก่งนะครับ เก่ง ถือว่าเก่ง แต่ปัญหามันคือเก่งเกิน ต้องหาคู่ที่มีความเก่งพอกันนะครับ เพื่อทำการปั้มชน เพื่อให้กล้ามเนื้อเขาแตกนะครับ จะเป็นปัญหาของหลายๆซุ้มนะครับ ที่ไม่มีไก่นวม ไก่เนื้อไก่นวมคู่ฝึก แต่บางตัวนะครับ ถ้ามันเก่งจริงๆเนี่ยครับทำยังไงไล่ยกก็ไม่ได้นะครับ ไล่ยกไล่อันนี่ไม่ได้ ไม่ครบอันเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ บางตัวสองตัวผัดสามตัวผัดนะครับน็อกคานวม เคยมีนะครับ เคยมี แล้วทีนี้ออกไปสนามจริงเนี่ยครับ ออกไปสนามจริงเจอคู่ต่อสู้ที่มีความกล้าหน่อย มีฝีมือหน่อยนะครับ ทนทนหน่อย ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้จะออกอาการท้อนะครับ เพราะว่าเขาไม่เคยยืนระยะนะครับ เป็นปัญหานะครับ ทีนี้ต้องทำยังไง ก็ต้อง เมื่อไก่ไม่ได้หน้านะครับ ก็ต้องไปใส่เงินนี่นะครับ ไปหาเปรียบธรรมดาแต่ไม่ต้องใส่เยอะไม่ได้นะครับ พวกนี้ เพราะว่าไก่มันไม่ได้หน้า ที่เขาเรียกว่าไก่ไม่ได้หน้านะครับ มันเก่งเกิน ก็พวกนี้ แทบจะไม่โดนคู่ต่อสู้ตีนะครับ ถ้าคนเลี้ยง คนเลี้ยง ทำยังไง คนเลี้ยงนี่จะรู้นะครับ อย่างผมนี่รู้ แค่จับ จับดูตัวไก่นะครับ มันจะแข็งมาจากข้างในนะครับ ถ้าไก่เลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงได้กาดแดดได้ ได้หน้ามาแล้ว ผมจะรู้นะครับ มันจะแข็งแข็ง แข็งออกมาจากข้างในนะครับ ร่างกายของมันน่ะ ถ้าไก่ยังไม่หน้าจับดูก็โลเละโลเละโลเละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คนเลี้ยงไก่คนปั้นไก่ส่วนมากเขาจะรู้ จับดูก็รู้นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมลงคลิปสั้นเยอะๆนะครับ อ่า ที่ผมเรียกไอ้เขียวหัวบากนะ เก่งไอ้นี่ ไว เตะเขาประมาณนาที นาทีกว่า ผม ประมาณนาทีสองนาที ผมนับ ดูสามสิบครั้ง ใหม่ๆเลยนะครับ ของเขาก็ใหม่ แต่ต่อเข้าไปประมาณนี้ ของเรายังเป็นเม็ดข้าวโพดอยู่นะครับ ประมาณนี้ มันเข้าทางมันด้วย เพราะว่า จะเดิน เดินเข้าหามัน มันมีถอยด้วยนะครับ ไอ้ชุดนี้ ชุดแม่ คู่เกิดทองดำเนี่ยครับ มันก็ตีสไตล์ เหมือนทองดำเลยนะครับ จะตีแผล อ่า คาง แผลคางขึ้นมาหู แผลนี้อันตรายนะครับ กระเดือก เขาเรียกกระ กระเดือกรัดบ้องนะครับ หรือว่าคางมะเร็ง <laughs> แผลนี้อันตรายนะครับ ถึงตายนะครับ ไก่ แก้ยากนะครับ ไขคางอ่ะ ไขคาง ไขคอ นะครับ ก็ ผมว่าแผลนี้อัน อันตราย อันตรายกว่าแผลตานะ แผลตายังกลับมาชนะได้นะครับ แผลนี้มันจะทำให้ไก่เสียองคะนะครับ ก็ แถวบ้านผมเรียกแผลสระโอนะครับ สระโอคอมันจะทบ มาข้างหลัง หัว หัวเขาจะทบมาข้างหลังนะครับ ก็เปิดขึ้นอย่างนี้ ถ้าโดน โดนตีแผลนี้นะครับ แล้วก็ ไอตัวที่โดนตีแผลนี้มันก็ อย่างว่าครับมันเจ็บมันก็ออกอาวุธไม่ได้จะก้มหยิบก็ก้มไม่ได้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับที่มันเหลือที่ เป็นชุดสุดท้ายที่ หลังจาก เอ่อ เพาะจองนะครับชุดจอง ก็ แล้วก็ที่ไม่ได้ขาย เพราะว่าโดนหมากัด หมากัดตั้งแต่น้อยๆนะครับประมาณสองเดือน กัด หัวนะครับตรงหัว ก็จะเป็นแผล แผลตรง หางคิ้ว มาถึง ท้ายทอยนะครับผมก็เลยเรียกไอ้เขียวหัวบากนะครับ แต่เก่งนะครับเก่งมี ผมชอบตรงที่มันไวครับ มันไวมีความไว มีความไวแต่ใครอยากดูคลิปนะดูคลิปนะครับ YouTube ลงไม่ได้นะครับไปไปดูไอ้นี่ก็ได้นะครับ ประวิตรศรีลาศักดิ์นะครับ P R A W I T แล้วเว้นวรรคนะครับแล้วก็ S R I L A S A K นะครับประวิตรศรีลาศักดิ์ Facebook นะครับ ก็ เที่ยวก่อนคน เพจ เพจเฟซเอ่อ ช่อง YouTube ช่องช่องแรกนะครับ ปิวปิวหัวพัน มีเพื่อนมาคอมเมนต์นะครับ ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับ ผมก็นั่งพูดอย่างนี้แหละ อาทิตย์หนึ่ง นั่งพูดความยาวประมาณสามสิบนาที แล้วก็ มีคนเข้ามาดูนะครับแล้วก็เข้ามาติดตามสามวันมาคนตามพันกว่า สี่วัน ห้าพันอาทิตย์หนึ่งหมื่นหนึ่ง แล้วก็มีเม้นเยอะนะครับคอมเมนต์เยอะ มีเม้นหนึ่งบอกอยากดูคลิปนะครับผมก็ลงคลิป <laughs> เพราะ Facebook มันลงได้นะครับลงได้นะครับ ลงได้แต่มันจะตาม แจ้งลบทีหลังนะครับ แจ้งลบทีหลัง ไอ้ YouTube นี่ลงมันไม่แจ้งนะครับ มันไม่แจ้งลบนะครับมันปิดช่องนะครับ <laughs> นั่นนะครับ ตามไปดูครับ ตามไปดูได้อยู่ตรง Facebook นะครับ หรือว่าแอดไลน์ไว้ เผื่อสนใจนะครับ ลูกเราพม่าริมสระมุกดาหารนะครับ มีดีที่ไวนะครับ ไวไว คมไม่ต้องห่วงครับ คม คม เตะโดน ทำไมมันเตะโดนครับ เพราะว่ามันเตะเปิดขึ้นนะครับ ยังไงก็โดนนะครับ เป็นไก่ที่เตะเปิดขึ้นนะครับ แล้วก็ลูกกลางอากาศ ลูกกลางอากาศแข้งหน้าธรรมชาตินะครับ พวกนี้ ไม่ใช้ปากหยิบก็เตะได้ นะครับ มีเหลี่ยมนิดๆ พอตัวรอดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตีโดนทนได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเลี้ยงได้มันก็ทนนะครับ เลี้ยงมันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงนะครับ ไม่ใช่ยิ่งเก่งยิ่งตี คิดว่ามันไม่เจ็บ ตีเลี้ยงอาทิตย์อย่างนี้นะครับ ไก่ให้คุณคิดคิดว่านะครับ ให้คุณรู้ว่านะครับ ระยะเวลาของไก่ ที่เราจะเอาออกไปชนเนี่ยนะครับ มันกี่เดือนนะมันเป็นปีนะครับ กว่ามันจะถ่ายขนนะครับ ปีนึงอะ ผมก็ มันขึ้นอยู่กับบางตัวนะครับ บางบางตัวก็ถ่ายแซม บางตัวก็ถ่ายถ่ายเต็มไปเลยนะครับ บางตัว เราก็สังเกตเอานะครับ ให้คุณคิดว่าประมาณ เจ็ดแปด เดือน คุณมีเวลาที่จะได้ดูมัน คุณไปเร่ง อาทิตย์ อาทิตย์ต่ออาทิตย์เดือนหนึ่ง <laughs> ไก่จริงๆนะครับ ถ้าเอาไปชนจริงๆประมาณเจ็ดครั้งก็พอนะครับ ต่อช่วงขนมันนะครับ เจ็ดครั้งนี่ไม่นับกับ นวมปั้มนะครับ เจ็ดครั้งนี่ถือว่าโอเคนะครับ เห็นไหมครับ พวกขึ้นป้ายชนร้านไปดูสถิติเขานะครับ ประมาณหกเจ็ดครั้งเต็มที่นะครับ ไก่ไม่ใช่ยิ่งเก่งยิ่งเอาไปตี เละครับ นี่นะครับ ก็ฝาก จนกว่ามวลมวลมวลกระดูกกระดูกมันจะมานะครับ กระดูกมันจะมา และทีนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีประเด็นไอ้นี่นะครับ <coughs> เล่าสู่กันฟัง ไม่พาดพิงถึงซุ้มไหนนะครับ ไม่พาดพิงถึงซุ้มไหน ถึงสายไหนนะครับ คือสายตา สายตากับสายพันธุ์เนี่ยครับ ไก่จริงๆมันก็อิงจากสายพันธุ์นี่แหละครับ แล้วค่อยไปสายตานะครับ สายตานี่ก็โอเคนะครับ ยิ่งดีสิสายตาถ้าได้ของดี แต่สายพันธุ์ เมื่อซื้อสายพันธุ์มาแล้วจะมาทำสาย เราจะ อยากได้อะไร ใช่ไหมครับ หนึ่งก็ดูโครงสร้างครับ ที่ได้แน่ๆนะครับ โครงสร้าง โครงสร้างจาก เลือดสายเลือดที่เราไปซื้อมานะครับ หน้าตา สี นี่นะครับ จิตใจ นะครับ ความหมายความหมานของเราของกอก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนความเก่งความอะไรก็ ลายบีดเอาใส่กันเอานะครับ เราต้องการ เรามี ไก่ยังไงนะครับ ให้รู้ไว้นะครับ ตัวเมียจะส่งประมาณไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเมียจะเป็นส่งตัวส่งส่งลูกนะครับ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เผลอไม่ถึงด้วย แปดสิบ หรือพ่อส่งสิบห้าแม่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องทำกัน ทำลายบีด ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสี่ ปีนะครับ แต่ผมรู้แล้วนะครับว่าไอ้ เหล่าพม่าริมสระมุกดาหารนี่ เลือดมันนิ่งแล้วนะครับ เอาพ่ออะไรมาใส่มันก็มันยัง สมมติ นี่นะครับไม่ไม่ได้สมมติ ไอ้พ่อไอ้เขียวหัวบากเนี่ยนะครับ เป็นไก่ที่ไม่มีแข้งหน้านะครับ มีความช้า แต่ว่าสรีระเขาจะบึกบึนนะครับ เป็นไก่เยีย สีเขียว ช้านะครับ ถ้าจะเอามา ชนม้า มันก็ไม่ทันนะครับ พวกนี้ต้องไปตีเชิง มีเบอร์แข้ง พอไอ้ พอไอ้เขียวหัวบากนะครับ เราก็ เติมอย่างนี้มานะครับ แล้วทีนี้มาใส่กับแม่คู่เกิดไอ้ทองดำ มันก็ส่งไอ้เขียวหัวบากมามีแข้งหน้านะครับ มีแข้งหน้า มีแข้งหน้าธรรมชาติ มีเหลี่ยมนิดๆ ถอยเดินได้ถอยได้นะครับ จังหวะศัตรูเพียงพล้ำก็เดินเข้าตะครุบนะครับ มีเหลี่ยมนิดๆ พอตัวรอดนะครับ มีล่อลำวงนะครับ ไม่ถึงกับล่อ แต่พ่อไอ้เขียวหัวบากล่อนะครับ มีล่อ มีล่อสั้นสลับยาวนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ แต่รู้แล้วแหละว่ามันมีล่อเพราะมันจะมี จังหวะอยากวิ่งวิ่งหน่อยนะครับแต่พอดีคู่ต่อสู้ไม่คุมมันนะมันมันก็ไม่วิ่งผมชอบไก่สไตล์นี้นะครับ ไม่ใช่ปล่อยหางแล้วก็เตะหนึ่งครั้งแล้วก็วิ่งเลย อย่างนั้นผมก็เคยมีนะครับเคยมีแต่ผมไม่ได้เก็บ ไม่เก็บผมไม่ชอบนะครับ เพราะว่า ไก่นะที่ที่ที่มัน kaichon เนี่ยนะครับที่มันจะแพ้ชนะกันเนี่ย คือมันต้องตีนะครับ มันต้องเตะ แต่ผมชอบสไตล์ใช้เดือยจัดๆนะครับ แล้วจะเป็นเดือยแทงจิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปนะครับไม่ใช่ฟันโชะโชะใช้ สังเกตนะครับไก่เวลาใช้ ใช้เดือยนะครับ ใช้ปลายตอ หรือหรือมันทุบนะครับสังเกตดีๆนะครับตอนนี้ก็สำคัญนะครับ สำหรับการดูแผลไก่ ส่วนการเลี้ยงการเปรียบก็ไม่อยากพูดเท่าไหร่ครับเพื่อนบน เพื่อนบน บอก บอกเขาหมด เดี๋ยวมันก็ไม่มีหมูให้เชือดล็อกมา <laughs> เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครนำลูกเรา พม่าริมสระแล้วก็แอดไลน์ไว้มีปัญหาอะไรก็มาถามนะครับ เราจะได้บอก เต็มๆนะครับ ไม่กักหรอกครับ ตอนนี้ ก็ เหลือตัวเมียอยู่เจ็ดตัวตัวผู้หนึ่งตัว ที่พอจะแบ่งพี่น้องได้นะครับ ถ้าไม่มีใครเอาเลย ก็ไก่ประมาณห้าเดือนนะครับตอนนี้ประมาณห้าเดือนตัวละหนึ่งเท่านะครับ ถ้าไม่มีใครเอาผมก็เก็บนะครับ เพราะว่ามันมันจะใส่กับไอ้เขียวโคบากได้นะครับ จุดนี้ตัวเมียชุดนี้นะครับ ก็ ทีนี้ก็ จะมีเหลือ บุญเหลือเจ้าบุญเหลือนะครับก็ น้องนาวินนะครับก็แอดไลน์กันไว้แล้วแล้วก็โอนเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือค่าส่งเนาะ ก็จะไปอยู่สุโขทัยกับน้อง นาวินนะครับ เห็นเขาถ่าย คลิปเอ่อถ่ายรูป มุ้ง มุ้ง kaichon นะครับ ผมนับดูก็สิบเอ็ดมุ้ง ก็จะเหมือนผมในช่วงช่วงที่ผม ชนไก่แรกๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ พอดีนะครับสิบเอ็ด สิบสองมุ้ง ก็ทำเนื้อทำเนื้อทำตัวแล้วก็นำ เตรียมไก่ตัวเมียไว้ พอทีนี้อย่างน้องนาวินนะครับ เขาจะ ต่อไปนะครับเขาจะเป็นคนเพาะเพราะทำไมครับ เพราะว่า ในไก่ชนที่เขาเลี้ยงเนี่ย มันก็มีจะมีตัวผ่านใช่ไหมครับเขาก็ต้องหาตัวเมียเตรียมไว้ ตามสไตล์ที่เขาชอบนะครับ ก็จะเหมือนผม พอปลดระวางก็ผสมไว้ทีนี้ จาก ก็แนะนำนะครับ ก็นำเข้า ลูกเราบ้างนะครับลูกเรา จากสายตี แล้วก็จากฟาร์ม ฟาร์มก็นำเข้าเลยนะครับ เออที่ผมบอกว่าไอ้ช่วงไอ้ไก่ทอง มันเหมือนไอ้เฟอร์มี่ผมนะครับ ที่เขาบอกว่าตอนมันชนะนะครับชนะเจ็ดตัวตีกัน เพลงตีไม่ซ้ำ เหมือนกันเลยนะครับไอ้ไอ้เฟอร์มี่ผมนี่ คนที่ ดูครั้งหนึ่งสองครั้งนี่จะไม่รู้หรอกครับ ว่ามันเปลี่ยนเพลงตี นะครับถ้ามันชนะไว มันก็จะเหมือนมันยืนยืนตีนะครับ แต่ถ้า คู่ต่อสู้มีความแข็งแรงมีความเก่งพอๆกันเนี่ย เขาถึงจะออกเหลี่ยมลีลาเพลงอื่นเขาถึงจะเปลี่ยนเพลงนะครับ ตีอย่างนี้ไม่ได้กูก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปตีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งไก่พวกนี้คมคมนะครับคม คมแล้วก็เพลงตีเขาจะเยอะนะครับเป็นตีสวยงามเลยแหละครับเหมือนไก่ทอง ผมดูแล้ว ผมจะชอบ คนเราจริงๆแล้วเนี่ยไก่ชนมันก็จะชอบอย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะครับ คือ ชนเก่งสวยงามไปเลยแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ชอบไอ้เนี่ย ซาดิสนิดๆ <laughs> ออกสไตล์ fighter หน่อยๆนะครับผมชอบนะครับจริงๆนะครับ ผมชอบประเภทจิ้มจิ้มเดินเตะเดินตีนะผมชอบนะจริงๆผมชอบอย่างนั้นมากกว่า <laughs> มันมันเดือดดีนะครับมึงทีกูทีมึงทีกูทีนี่ มันนะครับไก่ชน <laughs> ชอบสไตล์นี้ แล้วเวลาเอาไก่ออกชนนะครับ เนี่ยคือการได้หน้า เขาเรียกว่าได้หน้านะครับได้หน้าได้หน้าคือ ต้องให้เขาของเรามันเจ็บด้วยนะครับให้กล้ามเนื้อมันแตกด้วยนะครับ ก็ ซ้อมปั้มให้ไก่เกรดไก่มันเท่าๆกันนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาคราวหลัง ให้มันยืนระยะได้หน่อย เพราะว่า ยังไงนะครับ ถ้าเข้าสนามจริงโอกาสที่จะเจอตัวเก่งเก่งพอๆกันเนี่ยมันมีนะครับ มึงทีกูทีนี่อย่างมันแหละทีนี้ก็ ต่อไปก็มือน้ำ อันดับแรกก็น้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงมือเลี้ยง เลี้ยงดีหรือเปล่าที่เขาเรียกน้ำเลี้ยงนะครับที่จะมาช่วยไก่นะครับ ถ้าไก่เกรดมันเท่าๆกันเนี่ย น้ำเลี้ยง การเปรียบ เปรียบก็ และ การเปรียบมันก็มีรายละเอียดของมันนะครับ ก็ช่วยๆมันหน่อยไก่นะครับไม่ใช่ว่าเก่งแล้วกูใส่อย่างเดียวนะครับ ก็ต้องเปรียบ บางคนได้อันนี้ บางคนได้อันนี้ ก็เอามาถัวถัวใส่กันแล้วก็ถัวเดือยใส่กันนะครับเวลาเปรียบ แล้วก็จะถัวถัวเดือยใส่กันนะครับ บางคนได้ช่วงบางคนได้หนาหน่อยแต่อ่านตำแหน่งตีอย่างนี้นะครับ ตำแหน่งค้างตำแหน่งงอนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ น้ำเลี้ยงการเปรียบแล้วก็ มือน้ำนะครับ มือน้ำแล้วก็ยานะครับ นี่แหละครับ ช่วย มันก็จะครบในเรื่องของ kaichon นะครับ การเดินยาการทำยาแต่ละยก ดูไปตามอาการไก่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากถึงน้องนาวินนะครับ บุญเหลือเหลือสอง ข้างละสองเส้นนะครับถ่ายแซม พอดีมันลอยลอยมันตรงกับแถวบ้านเขานะครับ สองสามสองสี่สองห้า บ้านเขานะครับสุโขทัย นี่นะครับการ มาคบ มารู้จักกันต่างถิ่น นะครับ ไก่ลอยไก่แต่ละพื้นที่ที่เขาหาชน นี่ มันก็ดีนะครับแถวบ้านผมมันก็สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามโลสามโลหนึ่งสามโลสอง สามโลสามอย่างเงี้ยนะครับแถวมุกดาหาร จะเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้สองสามสอง สองสามกว่าถึงสองโลห้านี่ก็เยอะนะครับเอาละครับถึงเวลาแล้ว ยี่สิบห้านาทีมีโอกาสหน้าค่อยคุยกันใหม่นะครับ พอดีโทรศัพท์มัน กลาก มันได้เวลาแค่นี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ